ข้อความจากเมตายา02 ฉันคือเมตายา ฉันคือเบื้องลึกที่สุดในจิตใจของเธอ ฉันคือเสียงเงียบๆที่คอยกระซิบถึงเธอ ฉันไม่มีตัวตน ฉันไม่ใช่ใครคนใดคนหนึ่ง แต่ฉันคือ ทุกคน ฉันมีความเป็นทั้งหมด ฉันมีความเป็นหนึ่ง ฉันคือพื้นที่ว่าง ฉันไม่มีจุดเริ่มต้น และไม่มีจุดสิ้นสุด หากบัดนี้เธอรู้แล้วว่าเธอคือฉัน เธอจะรับรู้ถึงการเปลี่ยนแปลงในตัวเธอ เธอจะไม่ใช่มนุษย์คนเดิมคนนั้นอีกต่อไป เธอจะไม่ปล่อยให้มนุษย์คนนั้นพาเธอไปทำอะไรต่อมีอะไรอีกแล้ว แต่เธอจะเป็นผู้พามันไปทำอะไรอะไรให้เธอ ก่อนที่เธอจะรับหน้าที่เป็นตัวแทนของฉัน หน้าที่ในการเก็บกวาดโลกให้สะอาด อย่างที่ฉันเคยกำหนดสร้างเอาไว้ เธอจงเปลี่ยนโลกภายในของเธอก่อน สิ่งแรกที่เธอจะเป็นคือ ในหนึ่งวัน เธอจะไม่ยอมให้วิถีของมนุษย์มาอยู่เหนือเธอ วิถีของมนุษย์คือชอบเสพ ชอบสนุก ชอบสบาย เธอจะไม่ปล่อยให้มันมามีอิทธิพลเหนือเธอ เธอจะไม่ปล่อยเวลาไปอย่างไร้ความหมาย เธอจะไม่ปล่อยให้มันกัดกินคุณค่าการมีชีวิตของเธอ เธอจะมีอำนาจเหนือมัน เพราะวิถีแห่งฉันคือการสร้างสรรค์ การทำให้อุบัติขึ้น การมอบ การถ่ายออก การแบ่งปัน วิธีแห่งฉันคือความสัมพันธ์และเชื่อมโยงสิ่งต่างๆ วิธีแห่งฉันคือการไขปริศนาหรือวิธีแห่งปัญญา ก่อนที่เธอจะไปทำหน้าที่สร้างสังคมใหม่ สร้างโลกในอุดมคติ ที่มีแต่ความรัก ความปรารถนาดี ให้เกิดบนโลกใบนี้ เธอจงสร้างโลกภายในของเธอ ให้ฉันประจักษ์ ตรงนี้ฉันประสงค์ให้เขาพาเธอมาสร้างโลกเล็กๆแห่งนี้ เพื่อพิสูจน์ว่าโลกที่เล็กแค่นี้ พวกเธอจะสามารถสร้างให้เกิดวิถีแห่งฉันได้หรือไม่ ถ้ายังไม่ได้ ฉันก็ไร้ความหวังว่ามันจะเกิดขึ้นจริง ฉันปรารถนาจะเห็นสังคมแห่งการเกื้อกูล ฉันปรารถนาจะเห็นสังคมของผู้ที่มีหัวใจดวงเดียวกัน เธอที่รัก บัดนี้ถึงกาลเวลาแล้ว โลกกำลังรอมหาบุรุษ ผู้จะมาสร้างการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ นี่คือบททดสอบครั้งสำคัญของเธอ จงอย่าหวั่นไหว จงเตรียมพร้อมที่จะได้เจอกับมัน เพราะมันคือกระบวนการยกระดับ เพื่อที่จะมีคุณสมบัติใหม่ของโลกยุคพลังงานใหม่ อย่าได้เกรงกลัวหรือหลีกเลี่ยง จงวางใจว่าเธอจะมีหนทางที่เหมาะสมที่สุดสำหรับเธอ เพราะเธอคือฉัน เธอจงเตรียมความพร้อม หากเธอรู้ว่าอีกไม่กี่เดือน บุตรของเธอจะคลอด เธอคงไม่รอให้ถึงวันนั้น แล้วเธอจะค่อยเตรียมผ้าอ้อม เธอคงไม่เริ่มต้นเย็บผ้ารองนอนสำหรับเขาในวันที่เขาคลอด เพราะเธอรู้ดีว่ามันจะมีแต่ความอลหม่าน เธอที่รักของฉัน บัดนี้เธอได้อยู่ในครอบครัวของเธอแล้ว เธอได้อยู่ท่ามกลางญาติพี่น้องที่รู้จักฉันเหมือนกับเธอแล้ว เธอได้อยู่ในสังคมใหม่ที่มีแต่ความไว้วางใจกัน ดุจที่เธอวางใจฉัน เมื่อเธอได้ยินเสียงกระซิบของฉันที่อยู่ในหัวใจของเธอ เธอจงนำมันมาบอกกับครอบครัวของเธอ เพื่อบอกเพื่อนๆว่ามีเธอเป็นเหมือนพวกเขา เมตายา วันที่ 7/07 256